โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก โรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่พิเศษประจำอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก เปิดทำการเรียนการสอนรวมระยะเวลา 86 ปี ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 128 คน นักเรียนจำนวน 2,088 คน โดยจัดการศึกษาภายใต้ปรัชญา ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเปรียบประดุจดวงแก้วอันประเสริฐของคน สวัสดีครับ คุณครูปิยพันธ์ยวงปรางครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูสุธิดาบุญเทศนาค่ะ
ขอยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านเข้าสู่การประชุมผู้ปกครองนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ครับ
ค่ะ และในกิจกรรมนี้นะคะ ถือเป็นกิจกรรมที่ทำให้ท่านผู้ปกครองได้ร่วมรับฟังนโยบาย ได้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับคุณครูที่ปรึกษา นอกจากนี้ยังสามารถให้ข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำกับทางโรงเรียนได้ด้วยค่ะ
และในลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญผู้ปกครองทุกท่านพบกับท่านผู้อำนวยการสำราญซื่อตรง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากรครับ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านครับ โรงเรียนบ้านนานายกวิทยากรต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ให้ความไว้วางใจในการส่งบุตรหลานมาเรียนกับโรงเรียนของเรานะครับ และขอขอบพระคุณผู้ปกครองอีกครั้งในวันนี้นะครับ ที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาร่วมประชุมกับคุณครูประจำชั้น โดยปกติการประชุมผู้ปกครองประจำปีจะจัดขึ้นทุกปีการศึกษานะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ไม่สามารถจัดการประชุมแบบออนไซต์ได้ จึงรบกวนผู้ปกครองมาจัดการประชุมแบบออนไลน์ร่วมกัน โดยวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมผู้ปกครองประจำปีนะครับ จะมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนครูและผู้ปกครองได้พบปะกันนะครับนำปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมามาแลกเปลี่ยน เพื่อให้สามารถดำเนินการแก้ปัญหาในทิศทางที่ถูกต้อง ให้นักเรียนและผู้ปกครองได้เข้าใจนโยบายและจุดเน้นต่างๆของโรงเรียนในการจัดการเรียนการสอนนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ซึ่งจะเป็นการร่วมด้วยช่วยกันระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาในทุกๆด้าน มีความสุขกับการเรียนทั้งภายในโรงเรียน และระบบออนไลน์ ปัจจุบันโรงเรียนของเราได้มีการพัฒนาระบบบริหารจัดการภายในนะครับ มีการพัฒนาอาคารสถานที่ พัฒนาระบบสวัสดิการต่างๆ ที่จะรองรับให้นักเรียนมาอยู่โรงเรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ รวมถึงการจัดโครงสร้างหลักสูตรต่างๆ ให้ตอบโจทย์ในการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างสูงสุด ขอให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่าเมื่อส่งลูกหลานมาอยู่ที่โรงเรียนแล้ว ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 เช่นนี้นะครับ โรงเรียนก็จะมีกระบวนการในการสุ่มตรวจ ATK ทุกวันนะครับ ให้ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่าโรงเรียนจะจำกัดวงการแพร่ระบาดให้ได้มากที่สุด สำหรับผู้ปกครองท่านใดนะครับ ที่ยังมีข้อสงสัยหรือมีข้อแนะนำต่างๆนะครับ สามารถส่งมาทางคุณครูประจำชั้น เพื่อให้คุณครูประจำชั้นส่งมาทางฝ่ายบริหารได้นะครับ ตรงส่วนนี้ฝ่ายบริหารก็จะนำปัญหาต่างๆนะครับ ไปประมวลผลและหาช่องทางในการที่จะแก้ไขปัญหาให้อย่างดีที่สุดนะครับ ผู้ปกครองมั่นใจได้ว่าโรงเรียนจะดูแลลูกหลานของท่านให้อย่างดีที่สุด เราจะไม่ทิ้งเด็กๆคนไหนไว้ข้างหลังนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะห่างกัน เราก็จะไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทั้งผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ดูแลรักษากายใจให้ห่างจากโควิดให้ได้มากที่สุดครับผม สวัสดีครับ
และในจุดที่เราสองคนยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือบริเวณอาคาร 3 ชั้น 1 คือกลุ่มบริหารงานวิชาการ หากท่านผู้ปกครองท่านใดอยากติดต่อสอบถามเรื่องการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวุฒิการศึกษา การทดสอบ การแนะแนวการศึกษา รวมไปถึงการรับสมัครนักเรียนเพื่อเข้าศึกษาต่อ ท่านผู้ปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กลุ่มบริหารงานวิชาการได้เลยครับ
ค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่าน พบกับรองผู้อำนวยการมนูกิจบ้านเล้า รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการได้เลยค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพรัก ผมนายมูลกิจบ้านเล้านะครับ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนบ้านนานายกวิทยากร วันนี้รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาพบกับท่านผู้ปกครองในวันนี้ สำหรับกลุ่มบริหารงานวิชาการนะครับ มีเรื่องที่จะพูดคุยทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองอยู่หลาย ๆ เรื่อง อันดับแรกต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ดูแลบุตรหลานของท่านในการเข้าเรียนในรูปแบบออนไลน์ จนถึงณปัจจุบันนี้ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 เราก็มีการเรียนในรูปแบบออนไซต์ โดยให้นักเรียนมาเรียนที่โรงเรียนตามความสมัครใจและความยินยอมของท่านผู้ปกครอง และในช่วงนี้ใกล้จะหมดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ซึ่งกำหนดสอบปลายภาคเรียนคือในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 4 มีนาคม 2565 เราอยากให้ท่านผู้ปกครองนะครับช่วยติดตามกำชับนักเรียนในการเข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 2 นี้ ซึ่งครูผู้สอนอาจจะกำหนดรูปแบบการสอบปลายภาคเรียน อาจจะเป็นในรูปแบบการสอบออนไลน์ หรือการมอบหมายชิ้นงาน หรือเป็นคำถามถามตอบหรือสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งการสอบปลายภาคเรียนจะให้สอบในชั่วโมงเรียน ของนักเรียนในแต่ละวิชานะครับ อันดับต่อไปต้องขอรบกวนท่านผู้ปกครองได้ติดตามนักเรียนในเรื่องของผลการเรียนของนักเรียนนะครับ โดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งจะจบการศึกษา อยากให้ท่านผู้ปกครองได้ติดตามผลการเรียนของนักเรียนที่มีผลการเรียนเป็นศูนย์รมศ นะครับที่ ติดตั้งแต่ ภาคเรียนอื่นๆที่ผ่านมานะครับก็อยากให้นักเรียนได้ดำเนินการสอบแก้ตัวแก้ไขผลการเรียนให้เสร็จสิ้นนะครับก่อนที่จะอนุมัติจบการศึกษาต่อไปนะครับเรื่องต่อไปนะครับก็อยากจะประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับนักเรียนปีการศึกษา 2565 นะครับ ซึ่งในปีการศึกษา 2565 ทางโรงเรียนบ้านนานายกวิกรนะครับกำหนดรับสมัครนักเรียนม.1 และม.4 นะครับ ของม.1 ในปีการศึกษา 2565 เราจะรับนักเรียนจำนวน 11 ห้องเรียน นะครับรวมแล้ว 440 คน ของม.1 11 ห้องเรียนก็จะมีห้องเรียนโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีจำนวน 1 ห้องเรียน และห้องเรียนโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ด้านภาษาอังกฤษจำนวน 1 ห้องเรียน รวมแล้วนะครับ 2 ห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนโครงการ ซึ่งจะรับสมัคร ในวันที่ 19 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ ส่วนนักเรียนห้องเรียนทั่วไปนะครับ ก็จะมีจำนวน 9 ห้องเรียน ซึ่งจะรับสมัครในวันที่ 9 ถึง 13 มีนาคม 2565 ส่วนของม.4 เราจะรับนักเรียนจำนวน 9 ห้องเรียนนะครับ รวมแล้ว 360 คน จะรับนักเรียนเดิม ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของโรงเรียนบ้านนานายกวิกรเนี่ยจำนวน 90% ของม.4 จำนวน 9 ห้องก็จะมีห้องเรียนโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีจำนวน 1 ห้องเรียน และห้องเรียนโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ด้านภาษาอังกฤษ จำนวน 1 ห้องเรียน ซึ่ง 2 ห้องเรียนนี้ก็จะรับสมัครในวันที่ 19-23 กุมภาพันธ์ 2565 ส่วนห้องเรียนอื่นๆนะครับต้องเป็นห้องเรียนปกติของม.4 ก็จะมีทั้งหมด 7 ห้องเรียน 6 แผนการเรียนนะครับ ประกอบด้วย 1 ห้องเรียนแผนการเรียนวิทย์คณิตจำนวน 2 ห้องเรียน นะครับ แล้วก็ห้องเรียนแผนการเรียนคณิตอังกฤษจำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนแผนการเรียนคณิตคอมจำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนแผนการเรียนศิลปภาษาจีนและญี่ปุ่นจำนวน 1 ห้องเรียน ห้องเรียนแผนการเรียนบริหารธุรกิจและอาชีพจำนวน 1 ห้องเรียน และห้องเรียนภาษาสังคมจำนวน 1 ห้องเรียน อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบนะครับในเรื่องของการรับนักเรียนปีการศึกษา 2565 ซึ่งมีรายละเอียดต่างๆ ก็อยากให้ท่านติดตามที่เพจ Facebook วิชาการ NPK นะครับแล้วก็สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับนะก็ขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ
ถัดจากกลุ่มบริหารงานวิชาการนะคะ เราก็จะพบกับกลุ่มอำนวยการค่ะ ซึ่งอยู่บริเวณอาคาร 3 ชั้น 1 สำหรับท่านผู้ปกครองนะคะ ที่ต้องการจะชำระค่าบำรุงการศึกษา ต้องการซื้อเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะคะ ค่าเครื่องแบบต่างๆ ในกลุ่มอำนวยการของเราเนี่ยก็มีการบริการร้านค้าสหการโรงเรียนนะคะ ที่จะบริการทุกระดับประทับใจด้วยค่ะ
และในโอกาสต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านพบกับรองผู้อำนวยการนารีรัตน์อินอิว รองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันนางสาวนารีรัตน์อินอิว รองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบปะท่านผู้ปกครอง ผ่านการประชุมรูปแบบออนไลน์ สำหรับในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 นั้น ทางกลุ่มอำนวยการขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเก็บเงินบำรุงการศึกษา โดยมีระยะเวลาในการเก็บเงินบำรุงการศึกษาในระหว่างวันที่ 24 มกราคม 2565 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 โดยทางผู้ปกครองสามารถชำระเงินบำรุงการศึกษาได้ทั้ง 3 ช่องทางดังนี้ 1. ชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา 2. ชำระผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย และ 3. ชำระผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ ในส่วนของรายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการเก็บเงินบำรุงการศึกษานั้น ท่านผู้ปกครองสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้จากคุณครูที่ปรึกษา หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโดยการสแกน QR Code กลุ่มไลน์งานการเงิน โรงเรียนบ้านนานายกพิทยากร ทางกลุ่มอำนวยการหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ปกครองเหมือนในทุกๆครั้งที่ผ่านมา และขอขอบคุณมาณโอกาสนี้
และจุดที่เราสองคนยืนอยู่ณขณะนี้นะครับจะเป็นบริเวณด้านหน้าอาคาร 4 กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ที่จะให้บริการในส่วนของอาคารและสถานที่ งานพยาบาลและอนามัย งานโภชนาการ รวมไปถึงการให้บริการต่างๆ ที่อยู่ภายในบริเวณโรงเรียนครับ
ในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่าน พบกับรองผู้อำนวยการสุภานีสุวรรณมิตร รองผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสุภานีสุวรรณมิตร รองผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษานะคะ ซึ่งดูแลในเรื่องของอาคารสถานที่ งานสาธารณูปโภคนะคะ งานโสตทัศนศึกษา แล้วก็งานพยาบาลและอนามัยนะคะ การจัดการเรียนการสอนนะคะ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ ทางโรงเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ซึ่งมีแนวทางในการปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่นักเรียน ผู้ปกครองนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์นะคะ โรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการที่สาธารณสุขและกระทรวงศึกษาธิการกำหนดดังนี้นะคะ 1. นักเรียนต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะเข้าโรงเรียน และต้องเตรียมหน้ากากอนามัยมาเผื่อ ที่จะใช้สำหรับใช้ในโรงเรียนนะคะ 2. ทุกครั้งนะคะ นักเรียนต้องผ่านการวัดอุณหภูมิบริเวณหน้าป้อมยามโรงเรียนและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ 3. โรงเรียนได้จัดโต๊ะเก้าอี้ให้ในห้องเรียนจำนวน 25 ชุดต่อ 1 ห้อง แบบเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะคะ แล้วก็มีการทำสัญลักษณ์แบบเว้นระยะห่างไว้ให้นักเรียนได้ดูนะคะ มีเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการให้กับนักเรียนทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็หลังจากใช้งานเสร็จมีการทำความสะอาดห้องเรียน พื้นผิวสัมผัส โต๊ะ เก้าอี้ ราวบันได และจุดสัมผัส ที่ใช้สัมผัสร่วมกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ 4. โรงเรียนมีระบบการให้บริการอาหารสำหรับนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ มีจุดบริการน้ำดื่ม ที่สะอาดและได้มาตรฐานนะคะ มีจุดบริการ ล้างมือด้วยสบู่และน้ำอย่างเพียงพอนะคะ มีจำนวนโต๊ะเก้าอี้ในการรับประทานอาหารนะคะ อย่างเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการจัดโซนแบบ small bubble ในโรงอาหารและทำสัญลักษณ์แบบเว้นระยะห่างที่ชัดเจนนะคะ 5. โรงเรียนมีการสุ่มตรวจ ATK ร้อยละ 10% ต่อสัปดาห์นะคะของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มาโรงเรียนนะคะ 6. โรงเรียนได้จัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation นะคะสำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษากรณีที่มีผล ATK การตรวจเป็นบวกนะคะ 7. โรงเรียนจัดทำแผนเผชิญเหตุนะคะ กรณีที่พบผู้ป่วยยืนยันการติดเชื้อภายในโรงเรียนนะคะ อยากจะนำเรียนให้ท่านผู้ปกครองทราบว่า กรณีที่มีการติดเชื้อของนักเรียนนั้นนะคะ ส่วนใหญ่ได้รับการติดเชื้อมาจากคนในครอบครัว และนักเรียนเดินทางไปในสถานที่เสี่ยงนะคะ ซึ่งการติดเชื้อภายในโรงเรียนนั้นยังไม่มีนะคะ ขอให้ท่านผู้ปกครองได้มั่นใจในมาตรการและทีมงานของทางโรงเรียนนะคะ ว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านในการมาเรียนในโรงเรียนนั้นเป็นอย่างดีนะคะสำหรับกลุ่มส่งเสริมนะคะ มีเรื่องที่จะแจ้งให้ท่านผู้ปกครองทราบเพียงเท่านี้ค่ะ
และในจุดสุดท้ายนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าท่านผู้ปกครองจะได้ติดต่อประสานงานกับทางโรงเรียน นั่นก็คือกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ซึ่งกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียนนี้นะครับจะตั้งอยู่บริเวณอาคารหนึ่งหรือบริเวณด้านหน้าโรงเรียนเลยครับ
ใช่ค่ะสำหรับท่านผู้ปกครองนะคะที่ต้องการจะติดต่อบุตรหลานของท่านในขณะที่อยู่ในโรงเรียนต้องการสอบถามเรื่องความประพฤติเรื่องของวินัยนะคะหรือว่าการเบิกจ่ายค่าประกันภัยของนักเรียนสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มงานบริหารกิจการนักเรียนได้เลยค่ะ
และในลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญพบกับท่านรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน ท่านรองผู้อำนวยการเกรียงไกรบำรุงวงศ์ครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับกับผมนายเกรียงไกรบำรุงวงศ์นะครับดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนานายกพิทยากรนะครับ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียนนะครับสำหรับกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนนะครับหน้าที่หลักๆก็คือเราจะดูเรื่องระเบียบวินัยของนักเรียนนะครับความประพฤติต่างๆของนักเรียนนะครับและการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ให้กับนักเรียนนะครับและดูแลความปลอดภัยของนักเรียนนะครับ สำหรับ กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองรูปแบบออนไลน์ในปีการศึกษานี้นะครับทางโรงเรียนนะครับได้จัดเป็นลักษณะการประชุมออนไลน์เพื่อลดปัญหาผู้ปกครองมารวมกลุ่มกันในจำนวน ปริมาณมากๆนะครับสำหรับกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนก็จะมีเรื่องฝากหนึ่งเรื่องให้กับผู้ปกครองนะครับคือฝากดูแลความประพฤตินักเรียนนะครับของผู้ปกครองเองเวลานักเรียนก่อนมาโรงเรียนนะครับดูเรื่องอะไรเรื่องการแต่งกายทรงผมนะครับให้สุภาพเรียบร้อยก่อนที่จะมาถึงโรงเรียนและส่วนนักเรียนที่อยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์นะครับก็ผู้ปกครองช่วยกำชับนะครับดูแลสอดส่องนักเรียนว่าได้เข้าเรียนออนไลน์ด้วยหรือเปล่านะครับจะได้ไม่ตกหล่นนะครับได้เรียนทันเพื่อนนะครับสำหรับ กับผมมีเรื่องฝากถึงผู้ปกครองเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สุดท้ายนี้หากท่านผู้ปกครองท่านใดมีข้อสอบถามหรือข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามกับทางโรงเรียนได้ทุกช่องทาง ทางโรงเรียนของเรามีความยินดีและให้คำปรึกษากับท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยความยินดีครับ
และในลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านได้พบปะพูดคุยกับคุณครูที่ปรึกษาแต่ละชั้นเรียนได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ